สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้จ้าก็จะมาเก็บผักเด้อไปทำอ่าฉันก็ไม่รู้ว่าผักอะไรกูปลูกแต่กูก็ลืม <laughs> ไม่รู้ว่าผักอะไรนะจ๊ะ อันนี้ก็คือแบบคิดว่าเป็นบรอกโคลีมั้ง แต่ว่าเรากินได้ไม่เป็นไร เอาเด็ดไปใส่คะน้า คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะกินได้ไหม ทุกคนฉันก็ไม่รู้ เดี๋ยว เอาเด็ดเด็ดเป็นใบแล้วกัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่า I don't know too. This is a kale or broccoli or I think broccoli because it's big นะแล้วก็ I'm gonna make noodle, okay, with this. ฉันไม่รู้นะคะ ก็เลยแบบ เอาเอาเด็ดเป็นใบแล้วกัน เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะ มันจะคืออะไร โอเค เด็ดเป็นใบแล้ว คือมันก็โตแล้วเนาะ เก็บไปกินบ้างเถอะเดี๋ยวไป เดี๋ยวเจอขโมยไปกินเรื่องอะไรบ้าง ก็ตามจริงมันก็มีเยอะอยู่นะ นี่ทุกคน อันนี้คือเด็ดจริงอะไรจริงอ่ะ โอ๊ยฉันไม่ได้ใส่กางเกงใน <laughs> ฉันต้องแบบนั่งหุบๆหน่อย ฉันไม่ได้ใส่กางเกงในทุกคน อันนี้ก็จะพอราดหน้าอยู่เนาะ อันนี้ปล่อยให้มันโตนะคะ ก็วิธีการกินผักสลัด อันนี้ฉันว่ายังไม่เก็บ ฉันไม่ได้ชอบกินผักสลัดอันนี้ทุกคนแบบ แต่ว่า คือเข้าใจไหมแบบปลูกไว้แบบเผื่อแบบกินอะไรอย่างนี้ แต่ว่า ก็ ถ้าใส่ก็ใส่ได้ลองเด็ดไปเดี๋ยว ถ้าเราไม่เด็ดคนอื่นก็จะเด็ดถูกไหม เพราะว่านี่มันก็หายไปเยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นางโลมันเห่านะคะ แต่ถ้าไม่เด็ดคนอื่นก็เด็ดเราก็ต้องเด็ดถูกไหม เด็ดไปพอให้มันขึ้น รู้สึกผักสลัดก็จะหายไปเยอะ เออ มันจะมีแบบอันนั้นแหลมๆ เหมือนเขาดุปลูกไปยืมอะไรเงี้ย เหมือนคนเด็ดไป ก็ประมาณนี้ทุกคน นี่ก็คือผักสลัดที่ได้นะ ฉันจะไม่เปิดไฟเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนอันนี้เปิดเดินไปเดินมาโอเค ฉันก็ทำกับข้าวประมาณนี้ มันคือราดหน้าทุกคน โอเค อยากกินนานแล้วแหละแต่ว่า โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูผัก นี่คือผักของเรานะคะ ที่ได้จากสวนนะคะ This one from the garden เนาะ อันนี้ก็เส้น noodle นะคะ eat with soup โอเค เราจะไม่ ตัดเนาะใส่ลงไปเลย ที่เก็บมานะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวมันเดือดเราจะก็จะใส่อันนั้น ไม่รู้ว่ามันจะถ่ายได้เท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าเมมไม่มีเนาะ วันนี้ cover ราดหน้ายอดผักใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ ตลกราดหน้ายอดผักเราทำเหมือนใส่วันนี้ใส่ไข่นะคะ ให้มันนัวข้นเนาะ ใส่แป้งลงไป เออ น้ำกับแป้งลงไป ได้แล้วค่ะ เสร็จ เสร็จแล้วค่ะ ทุกคนราดหน้ายอด <laughs> ราดหน้ายอดผักนะ ราดหน้าแบบที่เขาขายอะใส่น้ำนัวเนาะ ประมาณนี้เด้อ แล้วกินกับเส้น ได้แล้วทุกคน เราก็ใส่พริกค่ะ ใส่แค่นี้พอเนาะ ใส่น้ำตาลปรุงรสนะคะ เรียบร้อย นัวเอเล่เลยค่ะ เรียบร้อยสำหรับวันนี้ค่ะ กินกันได้ค่ะทุกคน